สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทนนอนในห้องเก็บของ บ้าน ไทด์ เอกพันธ์ จ้างภรรยาหย่าไม่ขอนอนห้องเก็บของ หากย้อนกลับไปไทด์เปิดเผยว่าตอนนี้ยังไม่มีการเซ็นใบหย่าใดๆ แต่ถ้าเขาไม่เซ็นก็ไม่เป็นไร เก็บเอาไว้ ผมอยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีไม่ต้องการอะไร สาเหตุที่อยากหย่าเพราะก่อนหน้านี้มีเรื่องราวมากมายในครอบครัว เพราะเราพยายามประคับประคองกันมาเพื่อบุตร คิดว่าชีวิตครอบครัวของผมกับเขาคงต้องยุติลง จริงอยู่ว่าผมเป็นคนยื่นข้อเสนอการหย่าให้เขา แต่เรื่องทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวผม และตั้งแต่เกิดเรื่องมาปีกว่าๆ ยังไม่มีโอกาสได้เจอได้คุยกัน เลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่อยากหย่า เดาใจไม่ถูกไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ส่วนจะด้วยเหตุผลอะไร ผมก็บอกไปแล้วว่า ถ้าผมขอร้องขอหย่าแล้วเขาไม่หย่า ก็ไม่เป็นไร แต่ต่างคนต่างอยู่ไปเป็นเพื่อนกัน ช่วยกันดูแลลูก ส่วนตัวผมตอนนี้ก็โสดไม่มีใคร ส่วนเขาจะมีใครหรือไปเจอใคร แล้วมาบอกผมว่าจะหย่าผมก็ยินดีรีบหย่าให้ เพราะตอนนี้เราก็แยกบ้านกันอยู่เกือบสองปีแล้ว แต่ที่พีคกว่านั้นคือ นอนบ้านเดียวกัน แต่คนละห้อง แม้จะอยู่ในบ้านเดียวกันถึงขนาดว่าภรรยาอยู่ในห้อง ตัวเองก็จะไปนอนในห้องเก็บของ ประกาศกลางรายการด้วยว่าขอไม่เป็นสามีภรรยากับผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว รวมทั้งเปิดใจครั้งแรกว่า ยื่นข้อเสนอจ่ายสิบล้านเพื่อขอหย่าด้วย ยุ้ยก็ถามว่ายังรักเขาอยู่ไหม ผมก็บอกต่อหน้าเขาเลยว่าผมไม่ได้รักเขาแล้ว และนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณพ่อของคุณยุ้ยออกมาโพสต์ต่อว่าผมว่าผิดหวังมากไม่น่ายกลูกสาวให้กับผม โดยช่วงที่เริ่มแยกกันอยู่เมื่อสามปีไทยยอมรับว่าลูกๆต่างทำใจไม่ได้ ดังนั้นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาตนและภรรยาจึงมักจะตัดทริปไปเที่ยวทั้งในและต่างประเทศด้วยกัน แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันแต่อย่างใด กระทั่งต่อมาถึงวันที่ลูกๆโตพอที่จะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ตนและภรรยาจึงตัดสินใจที่จะหย่าขาดอย่างเป็นทางการ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก โฮมอินชูรันส์เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ